สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์สี่สิบห้าจังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจและตกใจถ้าลูกค้าใหม่เพิ่งมาเจอคลิปผมนะฮะหรือน้องๆผมส่งคลิปไปให้ลูกค้านะฮะเพราะว่าผมนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะฮะอยู่จังหวัดนนทบุรีอยู่ซอยติวานนท์สี่สิบห้านะฮะลูกค้าใกล้ๆกับกรมชลประทานนะฮะแล้วต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนค่อนข้างตรงไปตรงมามากนะครับส่วนใหญ่รถที่ผมได้มาผมก็จะมาถ่ายรีวิวก่อนนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดผมเห็นตำหนิตรงไหนผมก็จะบอกรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับหนีไม่พ้นอีกแล้วครับลูกค้ากับแบรนด์หลักของ Isuzu นะฮะต้องบอกเลยว่า ถามคนที่ใช้งานเก่าดีกว่าอ่ะอันนี้ผมพูดตามความจริงนะฮะ Isuzu นะครับ Mu เซเว่นนะลูกค้าต้องพูดเลยว่าเป็นรถที่ขับดีอีกหนึ่งรุ่นแล้วก็การดูแลรักษาค่อนข้างง่ายครับลูกค้ายิ่งได้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเครื่องยนต์ดีเซลกับรถ เอส ยู วี เนี่ยจะค่อนข้างทนมากฮะแล้วก็ที่สำคัญครับตอนนี้ราคามือสองลงเยอะมากครับลูกค้าลงเยอะจริงๆนะฮะทำให้ลูกค้าที่หารถใช้งานอยู่นะครับแล้วก็หาเป็นรถหลักหรือเอาไว้สำรองนะครับได้รถสภาพที่ดีไปใช้นั่นเองนะฮะแล้วก็ราคาไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะย้อนไปเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้ว ราคาแรงมากครับมี หก เจ็ดแสน แปดแสนนะครับตอนนี้ราคาไม่ได้สูงมากแล้วนะลูกค้าเดี๋ยวถ้าลูกค้าหารถใช้งานอยู่นะครับคันนี้อาจจะตอบโจทย์ลูกค้าก็ได้นะครับเพราะว่าเป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแหละแบบละเอียดเลยครับลูกค้ากับ Isuzu Mu เซเว่น นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ i-Tech นะครับเป็นตัว VGS ด้วยนะฮะลูกค้าเป็น VGS Turbo นะฮะรถคันนี้เดิมทั้งคันเลยนะบอกก่อนนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับแก้มหน้าแก้มข้างประตูทั้งสี่ด้านรวมถึงฝากระโปรงหน้าท้ายนะครับลูกค้าเดิมโรงงานนะครับเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนที่ผมบอกครับรถยนต์น่ะเป็นยานพาหนะที่วิ่งบนท้องถนนตำหนิมีอยู่แล้วครับอยู่ที่ว่าสภาพความสมบูรณ์แล้วก็เจ้าของเดิมดูแลมายังไงนะฮะลูกค้าตำหนิมีอยู่แล้วครับแน่นอนแต่ผมบอกก่อนนะครับว่าของผมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็จมน้ำจมน้ำแน่นอนผมการันตีงานโครงสร้างให้ทั้งหมดนะลูกค้านะครับ สีเป็นสีเดิมนะลูกค้าถ้ามองใกล้ๆอ่ะเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะฮะเนี่ยโดนรอยหินเนี่ยฮะจุดจุดอย่างเงี้ยไม่ต้องทำนะฮะเดี๋ยวผมขัดน้ำยาให้ถ้าเกิดลูกค้าไม่ไปมองใกล้ๆคือมองไม่เห็นเนี่ยครับผมให้ดูเลยนะฮะเห็นไหมครับ มีจุดนิดนึงเดี๋ยวผมใช้สีแต้มให้นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนไฟหน้าเดิมโรงงานอยู่นะครับไม่เคยเปลี่ยนนะฮะลูกค้าไฟตัดหมอกแท้โรงงานตะเข็บต่างๆนี่ผมให้ลูกค้าดูนะดูยางยางโป่งล้อยังอยู่นะฮะอันนี้ยางเดิมนะครับลูกค้า นะฮะสีนี่บางเฉียบเลยนะครับนะฮะชุดกระจังหน้าต่างๆสภาพยังดูดีนะโครเมียมแลกเกอร์ไม่มีลอกไม่มีแตกนะครับ นะฮะสภาพมากริบเลยนะตะเข็บฝากระโปรงเดิมนะฮะรถไม่เคยแกะแก้มไม่เคยถอดนะครับถอดประตูต่างๆไม่เคยแกะนะฮะเดิมหมดนะฮะนี่ขอบยางนี่สวยกริบเลยนะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินด้วยครับเป็นสีค่อนข้างที่จะให้ความสว่างครับลูกค้าแล้วก็มีเสน่ห์นะฮะต้องบอกเลยนะครับแม็กเป็นแม็กเดิมโรงงานตรงรุ่นนะฮะยางดอกยังเต็มอยู่นะครับยางดอกยังนุ่มเลยนะฮะลูกค้านะครับ ยางก็ยังสภาพก็พอใช้ได้นะครับไม่ได้ใหม่มากนะครับสภาพกลางๆนะฮะตะเข็บประตูต่างๆเดิมหมดนะครับโลโก้ สามจุดศูนย์ i-Tech วี จี เอส Turbo ก็ยังอยู่ครบนะฮะลูกค้าบันไดข้างเดิมโรงงานนะครับสภาพยังดูดีอาจจะมีรอยเปื้อนบ้างผมยังล้างไม่สะอาดเลยนะฮะอาจจะมีฝุ่นมีอะไรติดอยู่นะฮะตะเข็บคิ้วต่างๆเดิมหมดนะครับ นะฮะองศาประตูเนียนสนิทเลยนะประตูไม่เคยแกะนะฮะทุกคลิปผมจะให้ลูกค้าดูนี่ลูกค้าสังเกตดูดีๆมันจะมียางชั้นสองอยู่ข้างในเห็นไหมครับ คือพวกนี้มันมันบ่งบอกถึงการดูแลรักษารถนะครับลูกค้าชุดงานแหลกหลังคาต่างๆนะฮะไม่มีเปิดไม่มีแตกนี่ดูยางขอบกระจกเห็นไหมฮะสนิทกระจกหมดนะครับยางชุดแผงจิ้งหรีดนะฮะยังดูดีนะครับและผมไม่ได้ลงแว็กนะอันนี้คือเนื้อพลาสติกเดิมนะฮะแต่วันที่ผมปล่อยรถให้ลูกค้านะพวกนี้ผมจะชุบแว็กหมดที่ผมไม่ได้ลงแว็กเพราะว่าผมอยากให้ลูกค้าได้เห็นเนื้อพลาสติกเขาจริงๆนะครับเนื้อพลาสติกจริงนะฮะประตูเปิดปิดแน่นทุกบานนะครับลูกค้าคันนี้มีกันสาดมาให้แถมให้หมดนะครับไม่แกะออกนะฮะลูกค้ากระจกเดิมหมดนะครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับสภาพมาก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับมากริบเลยนะฮะสภาพยังดูดีอยู่นะครับ ด้านหลังนะครับยางดอกยังเต็มนะครับแล้วก็แม็กก็สภาพค่อนข้างที่ยังดูดีนะครับพวกโป่งล้อคิ้วนะฮะรวมถึงไฟท้ายไฟท้ายก็เป็นเดิมโรงงานอยู่นะครับไฟใสมากครับลูกค้าไม่มีรายงานแม้แต่นิดเดียวนะครับรวมถึงชุดสเกิร์ตชายล่างนะฮะไฟทับทิมนะครับชายล่างนะครับมีทับทิมข้างนี้ครับลูกค้า อันเนี้ย สีผมไม่แน่ใจเดี๋ยวก่อนนะไม่แน่ใจว่าตอนออกมาจากโรงงานสีเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเช็คข้อมูลให้ จำไม่ได้นะฮะอีกข้างนึงมันเป็นสีแดงนะครับถ้ามันไม่ไม่ได้ก็เดี๋ยวผมสั่งเปลี่ยนให้ใหม่นะครับโลโก้ Isuzu นะครับต่างๆก็ไม่ได้แกะออกนะฮะเดิมหมดนะฮะคิ้วฝาท้ายกระจกรวมถึงไล่ฝ้าดูลูกค้าดูเส้นนะครับสำคัญเหมือนกันนะฮะเส้นไล่ฝ้าบางคันเนี่ยถ้ามันหลุดหายไปนี่คือเขาติดฟิล์มบ่อยไม่เกี่ยวกับรถชนนะลูกค้าติดฟิล์มบ่อยแล้วก็พอฝ้ามันหลุดไปเนี่ยไล่ฝ้าหลุดไปเนี่ยมันก็มีผลนะครับบางทีเรา มีผลตรงที่เราไล่ฝ้ามันไม่ทำงานนะครับตะเข็บสเกิร์ตกันชนต่างๆก็ยังโอเคอยู่นะฮะสภาพยังดูดีแล้วก็ ตรงนี้ไม่ใช่รอยนะเหมือนไปเนี่ยเหมือนโดนสะเก็ดสีอะไรเนี่ยสีทาบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวผมขัดออกให้นะฮะ เดี๋ยวขัดออกให้นะครับ นะฮะนอกนั้นก็สภาพยังดีฝาท้ายเดิมนะครับไม่เคยแกะนะไฟทับทิมไม่มีรายงานเลยนะฮะของแท้ด้วยนะครับของแท้เดิมนะครับคิ้วตะเข็บเหมือนที่ผมบอกครับราคาลงเยอะมากลูกค้าปี สองพันแปด นะครับคันนี้นะครับกับเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ เป็นเครื่องอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเป็นเครื่องอินเตอร์อยู่ด้านบนนะฮะลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับไม่ใช่เกียร์ manual นะครับและรถจริงขับดีมากครับลูกค้าต้องบอกเลยนะฮะผมเอาแค่นี้พอครับราคานะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนตอนแรกผมว่าตอนแรกผมว่าจะตั้งจะตั้งไว้อยู่ประมาณสองปลายๆนะแต่ไม่เอาดีกว่านะครับเอาแค่นี้พอนะครับกับตัวท็อปสุดนะครับ Isuzu มิว เซเว่น นะครับ สองแส สนหกหมื่นห้าพัน บาท ผมเอาแค่นี้พอนะครับลูกค้ายังจัดไฟแนนซ์ได้นะครับปีศูนย์แปดนะครับผมว่ายอดน่าจะได้เต็มแน่นอนเหมือนเดิมนะครับ ต่างจังหวัดผมส่งให้ฟรีนะครับไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วก็เล่มทะเบียนผมบังคับโอนให้ฟรีด้วยนะครับค่าใช้จ่ายอยู่ที่ผมทั้งหมดผมออกให้หมดผมอยากให้ลูกค้าซื้อรถแล้วก็ไม่ต้องมานั่งจุกจิกเดี๋ยวคุณเจเดี๋ยวผมต้องไปโอนเสียค่าโอนอีกเสียไปส่งรถคุณเจผมต้องเสียค่าน้ำมันอีกไม่ต้องนะลูกค้าผมทำให้หมดผมบริการให้ฟรีนะฮะลูกค้าที่ผมทำคลิปอย่างนี้ผมพูดเสมอเลยนะครับตั้งแต่ต้นคลิปแรกๆแล้วถ้าลูกค้าย้อนไปดูสักประมาณคลิปแรกๆตอนนี้น่าจะ สี่ห้าร้อย คลิปแล้วนะฮะผมก็จะพูดเหมือนเดิมเสมอนะครับว่าคือผมอ่ะเข้าใจว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะลูกค้ามันเป็นทั่วโลกครับแล้วก็บางทีเงินมันหายากกว่าลูกค้าจะซื้อรถแต่ละคันนะลูกค้าต้องใช้เวลาในการตัดสินใจแล้วก็บางท่านเนี่ยใช้รถคันนึงเป็นสิบปีเลยฮะผมเข้าใจนะครับว่าผมถึงทำคลิปแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะฮะลูกค้าแล้วเราเป็นคนตรงไปตรงมาเรามีประสบการณ์ในการซื้อขายรถผมเชื่อว่าเต็นท์รถทุกที่นะครับก็คิดเหมือนผมเต็นท์ที่ทำแบบถูกต้องแล้วก็เต็นท์ที่มีความบริสุทธิ์ใจกับลูกค้านะฮะผมเชื่อว่าเต็นท์รถทุกที่ก็ยังมีมาตรฐานนะครับแล้วก็งานบริการที่ดีอยู่นะลูกค้านะครับดังนั้นถ้าเต็นท์เป็นมืออาชีพส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ตอนซื้อมาก็จะค่อนข้างเป๊ะแล้วตอนขายลูกค้านะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการ service การอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราเคลียร์ให้นะน้ำมันเครื่องเอ้ยเคลือบสีฟอกภายในนี่เป็นเรื่องปกตินะฮะเป็นเรื่องปกตินะครับ ขอบประตูสีด้านสวยหมดนะครับลูกค้างานสีไม่มีตำหนินะฮะสภาพโอเคหมดนะก็จะมีข้างหน้าบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะงานชุดบันไดข้างอะไรเงี้ยก็ยังโอเคทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมทำสปาเคลือบให้ใหม่ โดยรวมต่างๆก็เป๊ะนะฮะภายนอกคะแนนเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะฮะสภาพมาโดยรวมถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ช่างอ่ะ ยิ่งเป็น Isuzu หรือ Toyota ครับช่างหาง่ายมากครับลูกค้าช่างเยอะมากครับช่างผมบอกเลยว่าช่างมีทุกตำบลครับ ช่างดูแลรักษานะครับช่าง service ซ่อมฮะแล้วก็ลูกค้าก็จะทราบอยู่แล้วว่า Isuzu Toyota หรือ Isuzu Mu เซเว่น เนี่ยอะไหล่จะถูกมากครับ อะไหล่ราคาไม่ได้แพงนะฮะนี่ผมเปิดขออนุญาตเปิดกระจกบ้างนะฮะ นะครับ ภายนงภายในอะไรต่างๆก็ยังสะอาดนะลูกค้าแล้วก็รถเนี่ยข้างในเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับเลขไมล์อยู่เท่าไหร่เอ่ยไมล์แสนเจ็ดกว่าๆนะครับ คือรถปีขนาดนี้ผมไม่อยากให้ลูกค้าไปดูเรื่องไมล์แล้วครับลูกค้าดูความพร้อมของรถดีกว่านะครับ ผมว่าถือว่าโอเคเลยนะฮะแล้วรถจริงขับดีมากนะฮะผมต้องกล้าพูดเลยนะครับแล้วก็ลูกค้าดูนะชุดงานลายไม้ชุดงานคอนโซลต่างๆฝ้าเพดานสะอาดหมดนะครับจอนี่ก็คือแถมให้ไปนะครับไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่ายังไม่ได้เช็คนะครับชุดงานเบาะอะไรพวกนี้ยังโอเคหมดเลยนะครับ ยังโอเคหมดเลยนะฮะลายไม้ไม่มีลอกเลยครับช่ององช่องแอร์เนี่ยยังเป๊ะทั้งหมดเลยนะครับ ตะเข็บเดิมหมดนะฮะ นะฮะสภาพก็ค่อนข้างมาดูดีนะครับนี่ให้ดูม่านบังแดดต่างๆสภาพปกติหมด ไฟหลังคาฝ้าเพดานนะครับรวมถึงพรมพื้นพรมพื้นก็ถือว่ายังสะอาดนะครับ มาปิ๊งๆอยู่เลยฮะไม่น่าเกลียดมากรอยอาจจะมีรอยตรงบันไดพื้นบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติครับลูกค้านะครับเพราะว่าเป็นรถมือสองนะฮะแผงประตูนะครับมือเปิดประตูโครเมียมไม่มีลอกเนาะรวมถึงชุดงานลายไม้นะครับยังสดนะฮะแล้วก็สียังดูดีรวมถึงหนังตะเข็บหนังต่างๆคือเดิมหมดนะฮะประตูรอยแทบไม่มีเลยฮะประตูไม่เคยแกะนะลูกค้าพวกน็อตพวกเนี้ยผมบอกเลยเลยฮะผมพูด เลยนะครับว่าไม่เคยแกะนะฮะ เพราะว่ารถบางทีครับรถมือสองเนี่ยบางคันอาจจะเคยมีแกะบ้างแต่อาจจะไม่ใช่จากอุบัติเหตุนะครับบางทีช่างเขาแกะออกมาถอดมาทำสีหรือว่าตั้งกลอนประตูใหม่นะครับ แต่คันไหนที่แกะผมก็จะแจ้งหมดเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับแผงประตูต่างๆก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับไร้ตำหนิอันนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับใช้ได้หมดนะครับไม่มีเสียนะครับของมันต้องใช้ได้นะมันสำคัญเหมือนกันนะฮะพวกนี้ครับลูกค้านี่กดมา ถ้าไม่มีที่วางแก้วก็จะลำบากคนนั่งข้างหลังนะฮะ ก็สภาพโดยรวมก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ลูกค้าดู เบาะไม่ได้เบาะไม่ได้พับขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมพับให้ให้ดูสดๆเลยนะฮะรถเพิ่งได้มาครับ รถผมเพิ่งได้มานะครับแล้วก็ผมไม่มีการเมคอัพนะฮะลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับผมมายังไงคือผมรีวิวอย่างนั้นเลยนะครับนี่ให้ดูเบาะต่างๆคือพับได้หมดนะฮะมาแบบนี้เลยฮะเนี่ยขัดยังไม่ได้ขัดด้วยซ้ำลูกค้าดูดิจริงๆไอ้คราบพวกนี้ดำๆติดพวกนี้ขัดออกหมดนะครับยังไม่ได้ทำด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็ไม่ได้ลงแว็กด้วยเพราะว่าเราอยากจะให้ความเห็นความสดๆที่เราซื้อรถมาเลยนะครับ ท้ายก็ปกติหมดฮะเม่นองเม่นอาร์คก็เดิมหมดเลยนะครับลูกค้านะครับเดิมโรงงานนะครับตะเข็บต่างๆเนี่ยไม่มีซ่อมไม่มีโป๊ไม่มีแต่งนะฮะอันนี้คือเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ นะฮะชุดพลาสตรงพลาสติกก็สภาพยังดูดีอยู่นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเหลือผมทำสปาให้อย่างเดียวนะครับลูกค้าซื้อไปก็เอาไปใช้ยาวๆนี่ผมเบาะมันดึงออกมาอยู่แล้วอ่าเดี๋ยวให้ดูเบาะแถวที่สามส่วนใหญ่ผมได้รถมานะครับเบาะแถวที่สามเนี่ยจะค่อนข้างใหม่ทุกคันครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนนั่งนะลูกค้าผมมองนะผมมองว่าบางทีลูกค้าซื้อไปถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็คงไม่ให้ใครนั่งเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าแถวหนึ่งแถวสองนี่คือเป็นเรื่องปกตินะครับ แถวหนึ่งแถวสองนะครับเป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีคนใช้งานนะครับแต่คันนี้จากที่ผมดูครับเบาะเนี่ยยังใหม่ทุกตัวเลยครับ นะฮะใหม่ทุกตัวนะครับ สภาพก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับวันนี้บอกดูดีฮะแผงประตูต่างๆชุดคอนโซลนะครับ นะฮะสภาพดีนะครับ รีบเลยฮะ ชุดคอนโซลต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ลูกค้าดูนะครับ เปิดห้องเครื่องยนต์ ลูกค้าถามมาเยอะมากครับผมมีคันเดียวนะฮะตอนนี้นะครับ เครื่องฟิตปังฮะ ตัวมิวเซเว่นผมมีคันเดียวนะครับผมไม่มีสต็อกนะฮะหาซื้อรถสภาพสวยๆไม่ค่อยได้ครับ มีคันเดียวฮะ คันนี้สภาพค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็เครื่องเดินเรียบปกตินะฮะ เครื่องเดินเรียบปกตินะครับลูกค้าเดี๋ยวไม่ฟังเสียงเครื่องเดิมหมดเลยนะตะเข็บข้างเนี่ยลูกค้า เดิมหมดเลยนะครับ อาจจะมีรอยเปื้อนฝุ่นบ้างเปื้อนอะไรบ้างนะฮะเพราะว่ามันยังไม่ได้ทำสปารถอะครับยังไม่ได้เนี่ยเปื้อนฝุ่นเปื้อนคราบปกตินะฮะ ตะเข็บชุดหน้าฝากระโปรงเนี่ยตะเข็บเดิมหมดเลยนะฮะป้ายคำเตือนฉลากสินค้าต่างๆนะครับ ส่วนฝาเครื่องนะฮะ ลูกค้าที่ใช้อยู่ลูกค้าจะรู้นะฮะว่าฝาเครื่องมันจะเป็นรอยเป็นทุกคันเพราะว่าเวลาเราปิดนะฮะ ถ้าไอตัวขอบยางเนี่ยมันจะมาทับฝาเครื่องนะฮะแล้วก็ข้างบนค่อยลมเข้าตัวอินเตอร์ตัวนี้จะเป็น oil ระบายความร้อนของเกียร์นะครับลูกค้ากับเครื่องยนต์นะครับ นะฮะเป็นเรื่องปกติฝาจะมีรอยนะครับนอกนั้นก็ตะเข็บเดิมหมดเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องและเครื่องแห้งสนิทมากครับ เครื่องค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็คานหน้าก็เดิมนะฮะ แผ่นเพจคือเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับซื้อไปก็ไม่ต้องทำเลยเลยครับลูกค้าก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะพอดีผมจะมีข่าวดีจะแจ้งผมกำลังจะทำช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมยังไม่ขอบอกชื่อแล้วกันนะแต่ผมบอกได้เลยว่าลูกค้าถ้าได้ติดตามผมนะฮะช่องนี้จะเป็นช่องสร้างความสนุกสนานไม่ได้ขายรถช่องเดิมนะฮะอย่าย้ายผมไปไหนนะอย่ากดอย่ากดออกจากช่องผมนะฮะอยู่เหมือนเดิมผมขายรถเหมือนเดิมแต่ผมจะทำอีกช่องหนึ่งผมจะพาลูกค้าไปดูการท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็ไปดูวิถีชีวิตนะครับท้องถิ่นนะฮะจะเป็นจะเป็นช่องเกี่ยวกับการให้ความสุขเอาง่ายๆต้องบอกเลยว่าลูกค้าดูได้ทั้งวันแน่นอนนะครับตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เลยนะฮะลูกค้าผมไม่ได้แบ่งกลุ่มนะฮะอีกช่องนึงผมกำลังจะทำอยู่จะถ่ายรายการกันเร็วๆนี้แล้วก็เดี๋ยวขอเป็นเซอร์ไพรส์ขอเอาไว้บอกอีกทีนึงนะฮะตอนที่ปล่อยคลิปลงไปแล้วนะครับลูกค้าตอนนี้ขอปิดปิดบังไว้ส่วนหนึ่งก่อนแต่เริ่มเปิดเปิดมาแล้วนะครับลูกค้าจริงๆวางงานกันมาเป็นปีแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆครับลูกค้าที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับขอบคุณครับ